สวัสดีชาว ROV Realm of Valor กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกระต่ายป่าเจ้า Slimz สาย carry นะครับ ตัวที่กำลังจะเข้าไทยในวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารนี้นะครับผมเรามาเล่นแบบ 1-1 นะครับ เราไม่ได้เล่นแบบ 5-5 โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเล่น 5-5 ในเซิร์ฟไต้หวัน ผมก็ lag นิดหน่อยครับ ใครที่ยังไม่รู้ skill นะครับสามารถกดไปที่มุมบนขวามือนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปตัว i นะครับผมเราไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Slimz นี่นะครับสาย carry นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับชนะได้หมดครับ carry ก็ชนะได้แทงก็หลังเกมเอ้ยเอาดีๆเอาโห Nakorth ด้วย เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Slimz และก็ Nakorth นะครับ ว่าตัวอะไรมันจะชนะนะครับผม บอกไว้เลยนะครับว่า carry กับ assassin นี่มันแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับเขาโจมตีแรงเราก็ตีแรงท้ายเกมครับผม ท้ายเกมกันหมดเลย การเล่นของทางเรานะครับ จะมีเขาเรียกว่าจะมีข้อเสียเปรียบตรง ping นะครับ ping ก็คือความ delay ของเน็ตนะครับผมเราจะมีความเสียเปรียบตรงนี้มากมายนะครับสำหรับ FPS ด้วยนะครับผมอันนี้คือความเสียเปรียบของเรานะครับ ลองเข้าไทยมานี่สบายๆหรือเปล่า นี่ครับ stun ไปครับผม นี่แค่ต้นเกมนะดูไม่ได้ใช้ stack ด้วยอ่ะใช้ไป ดู Nakorth ยังวิ่งอ่ะ หนีอ่ะ เกือบโดน first อะดูดิ เป็นไง บอกแล้วตัวนี้มันโหดจริง เข้าไทยมาก็รู้กันเอาก็ดูกันเอาเองนะครับ ว่าตัวนี้มันเอาไว้กำจัด mage เอาไว้กำจัดตัวบางๆโดยเฉพาะครับ ลิงมันก็สู้ได้นะ เพราะ skill 2มันกระโดดหนีได้นะครับ แล้วก็ skill มันก็แรงด้วยทำให้ stun ได้ด้วย แบบกระโดดมา stun กันเลยทีเดียวเชียวนะไม่ได้สู้เลย นี่ครับการกระโดดของเขานะทำให้เพิ่ม damage ด้วยอ้าวมันได้เลือด ทำให้ damage ของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเขาต้นเกมเขาก็ชนะใช่ไหม มาดูกันดีกว่าว่าเราจะชนะหรือแพ้นะครับ แต่ดูท่าแล้ว เขาก็หลังเกมเขาก็มาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาโดน stun นี่คือจบอะดูดิ นี่เราไม่ต้องใช้อะไรมาก first แล้ว เป็นไง นี่เราไม่ต้องใช้อะไรเลยใน skill ultimate อะไรยังไม่ใช้เลย52ก็เป็นการเพิ่ม damage นะครับ กระโดดไปแล้วเพิ่ม damage ด้วย ได้รับ อะไรว่าโบนัส damage เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ยังไม่ใช้อะไรนะเนี่ย เราออกคีย์อันแรกมานะครับ เรารู้ step มัน <laughs> ก็คือเรารู้ step มันเมื่อกี้เราพอดีกระโดดออกพอดีเลย รู้มันต้องพุ่งมา ฮัลโหล Nakorth ฮัลโหล อย่ามาละ วิ่งดิ Nakorth เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเองวิ่งเอง คืออะไรกับการเดินกลับแล้ว ตัวเกมไม่เดิน จะเอาเลือดเหรอไม่ให้เว้ย เอา เราสู้กับเขาระยะไกลได้ไหมวะเนี่ยเขามีล้างสถานะเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ปิ่งเอ้ย เขาหลบเราได้อีกแล้ว รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเขาเข้ามาต่อได้ <laughs> นั่นไง วีฮิวอยู่ กระโดดออกได้ด้วยเป็นไง ฮัลโหลไปไหนไว้หนู เฮ้ยแต่เราก็สู้เขาได้นะขนาดเราปิงนะเนี่ย ตรงๆเลยติดที่ FPS แล้วก็อะไรเยอะแยะเลย แต่เราก็สู้เขาได้นะครับดูไม่ skill ไม่ติดอีกอะ แค่สายมาเราก็รู้แล้วนะครับว่า Nakorth แพ้ทาง carry ซะด้วย หรือเปล่า ถ้าเกิดโดนเป็นในระยะใกล้นะครับสำหรับ skill แรกนะครับมันจะทำให้ติด stun เป็นเวลา 1.5 วินาทีนะครับถือว่าสั้นมากๆนะครับ ระยะเวลาอันน้อยนิดนะครับ โอเคครับปาหอกไป ว้าว
赔钱生意
Nakorth ตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะครับเราตายในครั้งเดียวอาจจะพลิกเกมได้เลยก็ได้นะครับผม ตอนนี้เขาเข้าออกเป็นนะครับดูจากสถานการณ์ครับโอ้โห การโจมตีของเรานะครับทำเวลาตีครบ3ทีนะครับ skill ติดตัวก็คือกระจาย damage ไปนะครับเรียบร้อยครับเสร็จครับผม <laughs> คืออะไรกับการตีตายคาบ่อ เราสามารถจบเกมได้แล้วนะครับไม่มีอะไรมากจริงๆ เอาเป็นว่าเกมนี้ ping เดี๋ยว easy ไปเลยอ่ะ เดี๋ยว ping เลี้ยงเขาไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับเราชอบเลี้ยงทีไรตายทุกทีแพ้ทุกทีเลย นี่นะครับเกมมัน
没关系
ping นิดหน่อยนะครับ
交个朋友吧。
นี่นะครับสำหรับเราไม่มี ultimate นะครับเราก็อาจจะแพ้ทางเขาได้ตรงนี้นะครับผมหรือเปล่า เฮ้ยกระโดดไม่ไปอีกแล้ว น่าสงสารเขานะครับ สงสารตัวกูเองด้วยไปแล้ว มันเอาสมายมาอุ้ยบ้าออกของป่า โอ้โหเห็นเล่น step อย่างดีเลยใช้สบายช็อตหัวนี่รู้เลยว่าเอามาทำไม
这年头啊，生意越来越难做了。
เนี่ยเอาอีกแล้วมาต่ออีกแล้ว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ Nakorth อมตะ1วิเรามาแล้วนะครับผม มา เอ้าเต็มเต็มดีครับเต็มเต็มดีครับเต็มเต็มดี ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล นี่เราสามารถจบเกมได้เลยนะดูดิ เฮ้ย อ๋อสเต็ปตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเว้ยเล่นมันดิ มันตีแรงนี่แหละไม่ใช่อะไรโคตรแรง เออตอนนี้ FPS ตกรัวๆเอาดีๆถ้าเกิดตัวนี้สตันโดนนี่จบเลยนะชีวิตเรา
有任何需要，
ดู อี อุ้ย เกือบโดนอ๋อรู้แล้วทำไมมันแหลก YouTube เด้ง โอเคตอนนี้เราเลี้ยงเขาจนเขาจะเกิดแล้วแหละ เราให้โอกาสเขานะครับในการออกของป่ามาผิดนะหรือเปล่านะ หรือว่าเขาตั้งใจออกมา
这行的靠的就是信用。
โอเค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 เราโดนเขาต่อเราโดนเขาต่อโอเคเราสู้ได้สบายนะครับ
做不成
นี่เราโดนเปิดก่อนนะแต่เราก็ได้เปรียบ
没关系，朋友。
<laughs> ฝ่ายตรงข้ามขอยอมแพ้ครับโอเคครับเราสามารถชนะเขาได้แบบสบายๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมสำหรับกระต่ายตัวนี้นะครับจะมาในอังคารไม่ก็วันจันทร์นี้แหละครับผม เราจะมา stream แล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้แล้วเล่นในเซิร์ฟไทยกันเลยดีฝ่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สบายสวัสดีครับผมบ๊ายบาย